ข่าวนี้ครับพามาดูความน่ารักของพี่ๆทหารพรานนะครับที่มีการออกเก็บกู้ ไม่ใช่เก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับคราวนี้เป็นการเก็บกู้ข้าวช่วยชาวนาเพื่อหนีช้างป่านะครับแล้วก็เป็นการลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬครับ ร้อยโทโกวิท วงแสงผู้บังคับกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2108 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีพร้อมกำลังพล ลงพื้นที่บ้านหนองบ่อหมู่ที่ 2 ตำบลโคกกว้างอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปีในพื้นที่ที่ติดกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวที่ต้องประสบปัญหากับช้างป่าลงมาจากเขามากัดกินต้นข้าวที่กำลังเก็บเกี่ยวทำให้เกิดความเสียหายในแต่ละปีครับ โดยพี่ๆทหารพรานนะครับได้มีการเข้าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างเช่นคุณสุภาพกรมแสงอายุ 64 ปีคุณสุภาพครับเป็นชาวนาที่ประสบภัยจากช้างลงมาทำลายแปลงนาข้าวที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตทางพี่ๆทหารพรานนะครับก็เลยมีการนำกำลังพลเข้าเก็บกู้มัดฟ่อนข้าวที่เกี่ยวแล้วแล้วก็ช่วยกันขนย้ายขึ้นรถไถนะครับนำออกจากทุ่งนาแล้วก็ช่วยกันขนนะครับเข้าไปที่รถนวดข้าวหรือว่ารถสีข้าวก่อนจะช่วยกันนะครับขนไปเก็บในยุ้งฉางด้วยขณะเดียวกันนะครับมีการรับซื้อผลผลิตของพี่น้องชาวนาด้วยเหมือนกันเพื่อนำไปประกอบการเลี้ยงให้กับกำลังพลภายในหน่วยด้วยนะครับขณะเดียวกันถือว่าเป็นการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านแรงงานให้กับพี่น้องชาวนา รวมทั้งได้มีการร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีการลงแขกเกี่ยวข้าวของไทยซึ่งปัจจุบันหาได้ยากมากแล้วนะครับถือว่าเป็นการสร้างความสามัคคีเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพี่ๆหน่วยทหารกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ซึ่งพี่น้องเกษตรกรชาวนาเองก็มีความดีใจอย่างมากเลยแล้วก็ขอบคุณไปทางกองทัพบกที่อยู่ข้างประชาชนในทุกโอกาสนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นช้างป่านะครับเกี่ยวข้าวขนข้าวนะครับรับซื้อข้าวนะพี่น้องเกษตรกรก็บอกว่าดีใจมากๆนะครับต้องขอบคุณพี่ๆทหารของเรามากๆเลยครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา